สวัสดีครับผมเกรทตี้ ฟรีสไตล์วันนี้จะมาดูเรือที่ท่าเรือซอยรามคำแหง 29 นะครับ
เรือมาหรือยังครับ
กำลังมาครับ
โอ้มาแล้วนะครับ
เรือ
เรือเบอร์อะไรครับ
94
เบอร์ 94 นะครับ เรือจอดชะลอให้ โป๊ะข้ามฟากนะครับ
เรือข้างหลังก็มีนะครับ
แต่โป๊ะข้ามฟากก็ไม่ยอมไปนะครับ เอ๊ะใครจะไปก่อนกันแน่ครับระหว่างโป๊ะกับเรือนะครับ
แต่ตอนนี้เรือข้างหลังกำลังมานะครับ เรือลำนั้นใส่สุด
เรือข้างหลังก็มาแล้วครับ
ใส่สุดพลังเรือเบอร์50ต้องจอดก่อนนะครับ
เอา เรือเบอร์50มานะครับ อ๋อรู้แล้วครับ เขาจอดให้เรือลำนี้เทียบท่าก่อนนะครับ เบอร์50นะครับ เบอร์50ไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะเป็น รายของเบอร์94นะครับ สวนกันนะครับสวยงามเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วนะครับ94ครับ
เวลาครับ
ช่วงเย็นผู้โดยสารเยอะนะครับ หลังจากเลิกงานนะครับ ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเบอร์94นะครับ
นะครับ
โอ้ น้ำกระสาดกระเซ็นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ครับ มีเรือลำหนึ่งจะจอดท่าเรือเดอะมอลล์นะครับไกลๆครับ
โอ
กำลังจะมาแล้วนะครับ
้ นู่นนะครับไกลๆนะครับ กำลังจอดท่าเรือเดอะมอลล์ รามคำแหงนะครับ ท่าเรืออ15หรือ E15 รามคำแหง29นะครับ ตรงนั้นเป็นทางเข้าซอยราม 29นะครับท้ายซอยนะครับ ระหว่างที่รอเรือเราก็ดูป้ายตรงนี้นะครับ เกตี้เรือมาแล้วนะครับ
เรือเบอร์
ดูชัดๆเลยนะครับ
66
เบอร์66นะครับ ผู้โดยสารเต็มลำเรือเหมือนเดิมครับ เลิกงาน 5 โมงเย็นนะครับ จอดปั๊บผูกเชือกปั๊บเลยนะครับ ท่าเรือนี้คน ขึ้นลงเยอะนะครับ ไปแล้วนะครับเบอร์66นะครับ มีอีกลำนะครับ
ครับ จะเป็นลำสุดท้ายแล้วนะครับ
ออกจากท่าเรือวัดเทพลีลานะครับมาแล้วนะครับมาดูใกล้ๆนะครับ
เรือเบอร์
เบอร์อะไรครับ
9
เบอร์29
29นะครับกลัว
เอาเบอร์29จอดท่าเรือ29ครับ เอาไม่จอดครับ ไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงนะครับไม่จอดนะครับไปแล้วนะครับ เกตตี้เรือไม่จอดครับ
เพราะว่า
เกตตี้บอกลาผู้ชมได้เลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วครับท่าเรือรามคำแหง29ครับ